ณเดชน์ครับถามว่าตอนนี้จะมีละครเรื่องใหม่ตามรักคืนใจ
ครับผม อ่าใช่ครับผมทางเอ่อพี่ดานะครับผมก็ได้ได้บอกมาแล้วนะครับผมใช่ก็เป็นตามรักคืนใจนะครับผมกับมิวนิษฐาแต่ว่าจะเปิดกล้องวันไหนเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกันอีกที
พอมีชื่อออกมาปุ๊บเนี่ยเป็นชื่อณเดชน์ปุ๊บมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามทันทีว่าบทยังไม่เหมาะกับณเดชน์เพราะว่าเรื่องนี้จะต้องเป็นผู้ชายวัยกลางคนอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อืม จริงๆแล้วเอ่อเวอร์ชั่นที่แล้วเนี่ยก็ได้มีพี่อู๋นะครับผมใช่ไหมเล่นไว้นะครับจริงๆแล้วเราก็ก็เดี๋ยวลองดูครับผมว่าน่าจะมีเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของหน้าผมหรือว่าเอ่อการบิ้วร่างกายให้มันแบบว่าดูโตขึ้นมาอาจจะมีส่วนช่วยตรงนี้ด้วยไงก็ลองให้โอกาสลองดูกันนิดนึงว่าจะเป็นยังไงครับผม
พอเจอกระแสแบบนี้รู้สึกไงบ้างคะณเดชน์
ก็รู้สึกยังไงก็ไม่ได้รู้สึกยังไงครับผมก็จริงๆก็ก็ทำงานปกติครับไม่ได้คิดอะไรมากครับผม
จะมีเกรงมีอะไรไหมคะ
อืมไม่นะครับก็จริงๆถ้าเรื่องของพวกนี้ก็คงต้องปรึกษาผู้กำกับกับผู้จัดว่าเราจะทำยังไงดีหรือว่าอะไรเขาจะมีแนวทางของเขาอาจจะเป็นเอ่อการตีความใหม่หรือเปล่าว่าจะเป็นมุมมองใหม่ที่เกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เนื้อเรื่องคงยังเป็นแบบเดิมอยู่
จะมีการปรับบทเพื่อให้เหมาะกับเรามากขึ้นไหม
ยังไม่ทราบเลยครับตรงนี้ใช่
สำหรับ character วัยกลางคนเราโอเคไหมคะ
โอเคนะครับผมผมก็หน้าแก่อยู่แล้ว <laughs> ก็โอเคครับผมไปได้หมดครับเด็กยันแก่ครับผม
กดดันไหมคะณเดชน์เหมือนว่าละครยังไม่ได้ถ่ายทำเลยแต่มีกระแสนี้ออกมาแล้ว
อืมไม่นะครับไม่ไม่กดดัน
อย่างตอนนี้พี่ณเดชน์กระแส Rising Sun เหมือนว่ามันไม่ค่อยเปรี้ยง
อืม
มันเหมือนว่าเป็นละครตลก สำหรับคนญี่ปุ่น
เอ่อจริงๆแล้วคนไทยดูแล้วคนไทยก็โอเคนะครับผมว่าคนไทยดูแล้วก็ก็ถือว่าไปไหนมาไหนคนก็เรียกริวนะครับไม่พามายุมิมาเหรออะไรเงี้ยผมว่าก็โอเคนะผมตัวผมเองก็ happy นะครับผมแต่ว่าเอ่อเรื่องของที่บอกว่าคนญี่ปุ่นมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องของการแต่งกายเสื้อผ้าหรือว่าขนบธรรมเนียมประเพณีเขาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรามีเอ่อคนญี่ปุ่นที่ประจำอยู่กองแล้ว แต่ว่าด้วยเรื่องของหลายๆอย่างรายละเอียดหลายๆอย่างเนี่ยบางทีอาจจะมีเรื่องของเวลาการเร่งรีบหรือว่าอะไรที่มันบกพร่องไปเนี่ยมันก็มีบ้างนะครับผมการทำงานเนี่ยมันมีเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเราก็จะรับฟังสิ่งต่างๆเนี่ยเอามาเอามาแก้ไขในโอกาสข้างหน้าแล้วกันแต่ยังไงผมเชื่อว่าทีมงานแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยทำงานอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับผมก็อยากให้ดูละครในเรื่องของความสนุกมากกว่าอย่าไปจับผิดอะไรเยอะแล้วกันแต่ว่าจับผิดก็ได้แต่ว่าเราจะเอามาแก้ไขแล้วกันครับผม
หลังจากนี้จะมีฉากฟินๆอะไรให้แฟนๆได้ฟิน
อืม ต้องรอดูครับรอดูครับผมรับรองว่ามีแน่ๆครับผมก็รอดูมีทั้งบู๊มีทั้งฉากกุ๊กกิ๊กมีทั้งฉากน่ารักมีทั้งดราม่าซีนครับผม พี่โอพี่โอ
ณเดชน์ขอย้อนกลับไปที่เล่นละครกับมิวนิดนึงกลัวไหมคะถ้าเราเล่นละครกับน้องมิวแล้วแฟนๆจะไม่จิ้นเท่าเล่นกับน้องญาญ่า
ฮะ อืม เออไม่กลัวนะฮะจริงๆแล้วกับมิวเนี่ยก็เคยได้เจอกันนะครับผมแต่ก็ยังยังไม่ได้เคยร่วมงานกันจริงๆจังๆนะครับก็ลองดูก็อาจจะมีเวิร์กช็อปกันเข้าคู่กันได้คุยได้อะไรเงี้ยให้มันรู้สึกเอ่อคุ้นเคยหรือว่าชินกันก็น่าจะช่วยด้วยอืมพี่มิวเขาเล่นละครน่ารักเล่นละครเก่งอยู่แล้ว
ส่วนตัวสนิทกับน้องเขาไหม
เอ่อไม่นะครับไม่ไม่ได้สนิทใช่
เคยเจอกันบ้าง
เคยเจอกันบ้างครับ
แฟนคลับของเราจะมี feedback ยังไงกับมิวบ้าง
ไม่มีนะฮะไม่มีครับผมไม่มียังไม่มีเสียงอะไรเลยใช่
อันณเดชน์ค่ะเรื่องมันมีกระแสเรื่องซื้อที่อีกกลับมาอีก
อ๋อ อ่ะฮะ
ตกลงเรามีอะไรยังไงกับซื้อที่กับยาย่า
ซื้อที่ถ้าซื้อที่กับน้องญาญ่าไม่ใช่แต่ว่าถ้าซื้อที่กับแม่เนี่ยจริงๆผมดูไว้อยู่แล้วนะครับผมทั้งที่ขอนแก่นเอ่ยทั้งที่ไหนๆตอนไหนๆเอ่ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นมูลค่าที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะดีกว่าเอาเงินไปแบบว่าฝากไว้แล้วแบบว่าเก็บไว้มันก็จะแบบอืม
แต่เหมือนหลายคนมองว่าแม่เป็นตัวหลอกไงเลยจะซื้อกับน้องอะไรประมาณ
อ๋อไม่ใช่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 หรอกครับ ยืนยันจริงๆซื้อซื้อเองซื้ออยู่เองใช่เผื่ออนาคตเผื่อทำธุรกิจอะไรเงี้ยไปซื้อที่บ้านครับผมอืม
งงไหมคะเหมือนคนยังจับตามองเราเรื่องซื้อที่กับน้องอยู่
ไม่หรอกฮะก็อะไรอะไรก็ <laughs> ณเดชน์ญาญ่าหมดแล้ว